But soon enough, you're gonna think of me and how I used to be.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Unime Gang นะครับ รบกวนเพื่อนๆที่ผ่านทางมาชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะจอมเวทดาบเหมัน ตอนที่ แปด เด็กหนุ่มจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสร้างกำลังใจให้ดอกกุหลาบ เลที่กำลังเดินอยู่ในโคลิเซียม โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ามีคนกำลังติดตามมาอยู่ ทางตัวร้ายที่ห้อยอยู่บนเพดานก็ได้ลงมาอยู่ข้างหลังเลนะครับ แต่แล้วจู่ๆตัวร้ายก็ได้หายไปทิ้งไว้แต่หยดรอยสีม่วงอยู่ตรงพื้น ภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดไปที่ห้องประชุมนะครับ ซึ่งในห้องประชุมนั้นก็มีเอบบี้ ลิเดีย แล้วก็อาจารย์แครอลนะครับ เลก็ได้ถามขึ้น นี่มันอะไรกันครับเนี่ย แล้วคนที่อยู่ข้างๆนี่คือใครกันล่ะครับ เอบบี้ก็ได้พูดกับเล นายก็รู้สึกตัวด้วยสินะ เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มด้วยเรื่องตระกูลของเฮลกันก่อน เมดสาวรับใช้ที่อยู่กับอาจารย์ลิเดียก็ได้พูดขึ้น ตระกูลเฮลเป็นหน่วยสืบราชการลับ ทำหน้าที่สอดแนมให้กับราชอาณาจักร อาจารย์ลิเดียก็ได้พูดเสริม ตัวตนที่แท้จริงของเมดรับใช้ส่วนตัวของอาจารย์สุดสวยคนนี้ ก็คือหน่วยสอดแนมผู้โดดเด่นของราชอาณาจักรนี่แหละ เลก็ได้ตกใจแล้วก็ถาม คุณคาร่าเนี่ยเหรอครับ คือหน่วยสอดแนม เมดสาวรับใช้ของคุณลิเดียก็ได้พูดต่อ ท่านเร ขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่ดูแลน้องชายของฉันน่ะ ทางเลก็งงนะครับ น้องชาย ใครกันเหรอเนี่ย ฉันไม่เคยดูแลเลยนะ คนที่ยืนอยู่ข้างๆเลก็ได้พูดขึ้น ฉันเองแหละ น้องชายของคุณคาร่า ฉันชื่อเล็กซ์เฮลน่ะ ฉันกับพี่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยอีกครั้งนะ เป็นช็อกที่สองของเลเลยครับ ประธานชมรมฮันเตอร์ เป็นน้องของคุณคาร่านี่เอง เอบบี้ก็ได้พูดแทรกขึ้น งั้นขอเข้าเรื่องเลยนะ กรีมริปเปอร์กำลังแทรกแซงงานประลองเวทมนต์อยู่ เป้าหมายของพวกมันก็คือการลักพาตัว หรือว่าลอบสังหารลูกสาวของขุนนางระดับสูง ก็เพราะเหตุผลนี้แหละ ฉันเลยอยากให้เลคอยเฝ้าระวังไว้ด้วย เป้าหมายของพวกมันนอกจากจะลักพาตัวนักเรียนแล้ว ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะโยงมาถึงเรื่องนายด้วย ขอโทษทีนะ เล็กคอยทำหน้าที่คุ้มกันนักเรียนด้วยนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเลนายสามารถไหว้วานเขาได้นะ เล็กซ์ก็ได้พูดขึ้น ฉันคาดหวังกับนายนะ เล อาจารย์ลิเดียก็ได้เตือนทั้งคู่ ระวังตัวกันไว้ด้วยล่ะ ถ้าถึงเวลาฉุกเฉิน นายจะใช้ไอ้นั่นก็ได้นะ ฉันไม่ว่าอะไร ภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องพักของเล เลนอนไม่หลับได้มายืนมองท้องฟ้าผ่านหน้าต่างนะครับ จักรวรรดิเอเวล แถมยังพวกกรีมริปเปอร์ ฉันไม่ยอมให้มาขัดขวางพวกอเมเลียหรอก ฉันขอเดิมพันชื่อของจอมเวทดาบเหมัน การแข่งขันวันต่อไปก็ได้เริ่มขึ้น เสียงของพี่เซล่าก็ได้ดังขึ้น ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันหลัก ได้แก่ ปีสามจากโรงเรียนเวทมนต์อาโน ผู้เข้าแข่งขัน ริเบคก้า บัตเล่ เธอเคยแสดงความสามารถที่แท้จริงให้เห็นด้วยแชมป์ของการแข่งขันครั้งที่แล้วนั่นเอง เป็นถึงตัวแม่เก่งเวอร์ แถมยังสวยอีก เป็นนักดาบเวทมนต์ที่แข็งแกร่งจริงๆ ผู้ชนะการแข่งขันในปีนี้น่าจะเป็นท่านริเบคก้าอีกหรือไม่ ไม่มีใครที่จะเป็นได้อีกแล้ว เอาล่ะ การแข่งขันนัดต่อไป ผู้เข้าแข่งขันลูริโม ลิฟูซ่า จากโรงเรียนเวทมนต์อาโน ปะทะกับผู้เข้าแข่งขันลูคัส ฟอส จากโรงเรียนเวทมนต์เมลคอส ทางเลกับเอวีที่ได้มายืนดูการแข่งขันอยู่ ก็ได้ยินเสียงเอลิซากับคาริสมาจากข้างหลัง ทางเลก็ได้เอ่ยปากถาม มีอะไรกันเหรอ เอลิซาก็ได้พูดกับเล เอมิเลียจังน่ะ เลก็ได้ถาม เกิดอะไรขึ้นกับเอมิเลียเหรอ คาริสก็ได้บอก ไม่เห็นออกมาจากห้องเลย เห็นบอกว่ายังเหนื่อยจากการแข่งขันเมื่อวานอยู่เลย แต่ว่านะ เสียงของเธอฟังดูเจ็บปวดยังไงไม่รู้ ทางเอมิเลียไม่ได้เล่าอะไรให้นายฟังใช่ไหม ฉันละเป็นห่วงเอมิเลียจังเลย ระหว่างที่เลกำลังตัดสินใจจะไปดูเอมิเลีย เสียงของพี่เซล่าก็ได้ดังขึ้น จบการแข่งขันแล้วใช้เวลาแค่สองวินาทีเอง นี่ถือเป็นสถิติใหม่อันน่าเหลือเชื่อเลย ผู้ที่ชนะได้แก่ผู้เข้าแข่งขันลูคัส ฟอส เวลาในการแข่งขันอยู่ที่สองวินาที นี่คือเวลาที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์งานประลองเวทมนต์เลย มีม้ามืดผู้ทำลายสามัญสำนึกได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว ระหว่างที่ลูคัส ฟอส เดินเข้าไปในที่พักนะครับ ก็ได้สบตากับเล เหมือนมีอะไรบางอย่าง เอวีก็ได้พูดกับเล มีคนร้ายกาจอยู่ด้วยแฮะ ภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่พักของอาเลียนนะครับ ทางอาเลียนกำลังฝึกซ้อมอยู่กับกระสอบทรายนะครับ เธอทั้งเตะทั้งต่อยจนกระสอบทรายขาดเลยครับ เทียร่าและก็พ่อของอาเลียนก็ได้เข้ามาพูดกับอาเลียนนะครับ ไฟแรงจังเลยนะ ดูท่าแล้วคงต้องซื้อกระสอบทรายมาเพิ่มอีกแล้วสินะ พ่อน่ะตั้งตารอชมการแข่งขันพรุ่งนี้อยู่นะ อาเลียนก็บอกหนูจะเอาชนะให้ได้เลย ฝ่ายเลกับเอวีก็ได้ออกกำลังกายกันอยู่ เอวีเห็นท่าทางของเลเหม่อลอยก็ได้บอกกับเล นายไปเถอะ ไปให้กำลังใจเอมิเลียเถอะ ระหว่างที่เลกำลังเดินอยู่ในโถงทางเดิน ก็ได้เจอเอลิซาและก็คาริสยืนอยู่ เอลิซาก็ได้เดินเข้ามาพูดกับเล ช่วยไปให้กำลังใจเอมิเลียจังหน่อยได้ไหม ดูท่าแล้วคนที่พึ่งพาได้ก็มีแค่เลคนเดียวเท่านั้นนะ ตอนนี้น่ะ ทางเลก็ได้รับปาก อืม ฉันจะไปบอกให้เอมิเลียรู้เอง ความรู้สึกของฉันน่ะ ทางเลได้มาตะโกนอยู่หน้าห้องเอมิเลีย เอมิเลีย นี่ฉันเองนะ เธอจะอยู่เฉยๆแบบนั้นก็ได้ แต่ช่วยฟังฉันหน่อยนะ ฉันน่ะกลัวมากเลยล่ะ เพื่อที่จะเข้าให้ถึงหัวใจของเธอแล้ว ตัวเองควรจะเข้าไปสัมผัสหัวใจนั้นดีไหม หรือนี่อาจจะเป็นการทำลายมันหรือเปล่า ฉันน่ะเคยคิดแบบนั้น เอาแต่ถามตัวเองอยู่ตลอดว่าสิ่งที่ตัวเองเลือกมันผิดหรือเปล่า แล้วหลีกหนีมัน จนตัวฉันได้มาพบกับเธอนั่นแหละ เอมิเลีย ฉันอยากจะให้เธอบอกฉัน ฉันอยากรู้จากหัวใจของเธอ และอยากสัมผัสมัน สัมผัสได้ถึงหัวใจของเธอ เอมิเลียได้เปิดประตูให้กับเล แล้วก็ได้บอก เข้ามาสิ ตัวฉันน่ะไม่ได้เรื่องเลยสินะ ฉันน่ะมักจะแสดงเป็นอเมเลียโรสของทุกคนอยู่เสมอ คอยแต่จินตนาการว่าคนอื่นคิดยังไงกับตัวฉันบ้าง แล้วก็จะทำตัวให้เป็นไปตามนั้น เพื่อที่จะให้คู่ควรกับการเป็นลูกสาวคนโตของตระกูลโรส ดังนั้นแล้วฉันก็เลยพยายาม ได้แต่พยายามแล้วก็พยายาม พยายามจนมาถึงจนจุดนี้ได้ แต่ว่านะ เทียบกับอดีตของเลแล้ว เรื่องแบบนี้มันเทียบกันไม่ติดเลยใช่ไหมล่ะ เลก็ได้พูดกับเอมิเลีย เปรียบเทียบอดีตหรือความเจ็บปวดของคนอื่น มันไม่มีความหมายหรอกนะ แต่ว่าเรื่องที่เอมิเลียพยายามมาโดยตลอดน่ะ ถึงแม้จะเผชิญกับความเจ็บปวดก็คือเรื่องจริงนะ ใช่หรือเปล่าล่ะ เอมิเลียโรสก็ได้พูดขึ้น ใช่แล้ว ก็อย่างที่นายพูดนั่นแหละ ตลอดเวลามาเนี่ย ฉันเจ็บปวดมาโดยตลอด ทุกข์ทรมาน ทำไมตัวเองถึงใช้ชีวิตอยู่กับความคิดแบบนี้ ตัวฉันน่ะ คิดเรื่องนี้มาโดยตลอด พอฉันได้เจอเข้ากับทุกคน มาได้เจอกับเล ฉันก็คิดว่าตัวเองสามารถคว้าอะไรบางอย่างได้ และคิดว่าถ้าฉันชนะการแข่งขันนี้ ฉันก็คงเป็นอะไรสักอย่างได้ ถึงจะคิดแบบนั้น แต่ว่าฉันน่ะ จะเอาชนะอาเลียนไม่ได้หรอก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ฉันก็เป็นได้แค่นกที่อยู่ในกรงเท่านั้น เอมิเลียพูดไปน้ำตาก็ไหลไป ทำไมล่ะ ทำไมฉันถึงต้องมามีชีวิตอยู่ด้วย ต้องมาเสแสร้งแสดงเป็นตัวเอง ทำตัวให้เป็นคนในอุดมคติของตัวเอง แต่ก็ยังทำได้ไม่เท่ากับเธอเลยด้วยซ้ำ ชีวิตของฉันน่ะ ที่เป็นแบบนี้มันมีความหมายด้วยเหรอ บอกฉันหน่อยสิเล ทำไมฉันถึงต้องมีชีวิตอยู่ ทางเอมิเลียที่ได้นั่งเอามือกุมหน้า เลก็ได้พูดขึ้น เอมิเลีย การมีชีวิตอยู่ ที่จริงแล้วมันไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกนะ การมีตัวตนอยู่ของพวกเรา มันไม่มีความหมายหรอก ทางเลก็ได้เข้ามาจับไหล่เอมิเลีย แต่ถึงอย่างนั้น พวกเรายังมีความหมายของชีวิตมนุษย์ได้นะ ชีวิตของตัวเองก็ต้องสร้างความหมายของตัวเองสิ ร้องไห้ หัวเราะ แบ่งปันทั้งความทุกข์และความสุขกับเพื่อน ใช้ชีวิตโดยคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แบบนั้นพอจะเป็นความหมายของชีวิตเธอได้ไหม ทางเลได้นั่งคุกเข่าแล้วก็จับมือเอมิเลีย ฉันน่ะอยากจะใช้ชีวิตอยู่เคียงข้างเธอ เอมิเลียก็ได้ถามกับเล มันดีเหรอ อยู่เคียงข้างฉันที่เป็นแบบนี้น่ะ ต้องมาอยู่เคียงข้างคนที่อ่อนแออย่างฉัน เลก็ได้พูดกับเอมิเลีย นั่นคือเอมิเลียโรสตัวจริงใช่ไหมล่ะ ทางเอมิเลียก็ได้ปล่อยโฮมาอีกรอบนึงก็ได้เข้ามากอดเลนะครับ ทางเลก็ได้เข้ามาเฝ้าเอมิเลียจนผลอยหลับไป เลลุกขึ้นจะออกจากห้อง แต่ทางเอมิเลียได้จับมือเลไว้ เลก็ได้พูดกับเอมิเลีย ไม่ต้องห่วงนะเอมิเลีย ฉันเชื่อมั่นนะว่าเธอจะต้องชนะ ฝันดีนะเอมิเลีย และแล้วภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาถึงการแข่งขันอีกวันนะครับ เสียงของพี่เซล่าเจ้าเดิมก็ดังขึ้น วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันหน้าใหม่ ประจำงานประลองเวทมนต์ และคู่ต่อสู้ในครั้งนี้ ได้แก่ผู้เข้าแข่งขันอาเลียนออเกรน และผู้เข้าแข่งขันอเมเลียโรส เป็นการประลองระหว่างลูกสาวของสามตระกูลขุนนางใหญ่ที่น่าตื่นเต้น ท้ายที่สุดแล้วชัยชนะจะตกเป็นของใครกันแน่ สนามแข่งขันเต็มไปด้วยความเร่าร้อนก่อนจะเริ่มการแข่งขันเลย เลก็ได้เดินทางมาเชียร์เอมิเลียบนอัฒจันทร์นะครับ เอลิซาเห็นเลเดินเข้ามาก็ได้ถามกับเล เลคุง เอมิเลียจังล่ะ เป็นยังไงบ้าง เลก็ได้บอกไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ ก็เพราะว่าได้ทุกคนคอยให้กำลังใจนั่นแหละ เลก็ได้ถามกับเอลิซาอ้าว แล้วคาริสไปไหนล่ะ เอลิซาก็ได้บอกกันเล เอ่อ เห็นว่าติดงานคณะกรรมการน่ะ แต่อีกเดี๋ยวก็คงกลับมาแล้วมั้ง เลก็ได้บอก งั้นเหรอ ฉันเองก็ต้องขอบคุณคาริสทีหลังเหมือนกัน เอลิซาก็ได้บอกกันเล ว่าแต่โล่งอกจริงๆเลยนะ ฉันน่ะเป็นห่วงแทบแย่เลย เป็นห่วงว่าเอมิเลียจังจะหลับเต็มอิ่มหรือเปล่า เลก็ได้บอก เรื่องนั้นน่ะหายห่วงได้เลย ก็ฉันอยู่กับเอมิเลียตลอดทั้งคืนเลยนี่นะ ทั้งเอวีและก็เอลิซาได้ยินเลพูดอย่างนั้นก็ถึงกับหูผึ่งตาร้อนเลยครับ แสดงว่าอยู่ด้วยกันจนถึงเช้าทั้งคู่เลยเหรอ เลก็ยังย้ำนะครับ ก็ใช่นะสิ ถ้าอย่างนั้นฉันเอากุหลาบไปให้เอมิเลียก่อนนะ หลังจากที่เลได้เดินจากไป เอวีก็ได้พูดกับเอลิซา นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าเลจะปีนบันไดสู่ความเป็นผู้ใหญ่ได้แบบชิวๆเลยแฮะ เอลิซาก็ได้พูดแก้ตัวให้ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก เอวีคุง มันคงจะเป็นปกติของเขานั่นแหละ ก็เพราะว่านั่นมันเป็นเลคุงไง จริงๆเลยนะ ชอบทำให้คนเขาตกใจอยู่เรื่อย ทางคาริสกำลังวิ่งอยู่ในโถงของโคลิเซียมนะครับ โถเอ้ย ป่านนี้แล้วงานคณะกรรมการยังไม่เสร็จอีก เราคงไปดูเอมิเลียแข่งไม่ทันแล้วละมั้งเนี่ย ฝ่ายทางเลได้เดินเอาดอกกุหลาบมาให้เอมิเลียนะครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วสินะ เธอเองไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม ทางเอมิเลียได้เดินเข้ามาหาเลแล้วก็ได้บอก เล คือว่านะ นายช่วยกอดฉันอีกสักครั้งได้ไหม เลก็ได้พูดกับเอมิเลีย ได้อยู่แล้ว ทั้งคู่ก็ได้เข้าสวมกอดกัน เลก็ได้พูดให้กำลังใจเอมิเลียอีกครั้ง ถ้าเป็นเธอต้องชนะได้แน่ เอมิเลีย ภาพได้ตัดมาที่ห้องผู้บรรยายนะครับ เล็กซ์ได้เดินเข้ามาพูดกับรุ่นพี่เซล่า โทษทีนะ เซล่าคุง พอดีทางฉันมีธุระด่วนน่ะ รุ่นพี่เซล่าก็ได้ถาม ธุระด่วนเหรอ ก่อนเริ่มแข่งขันเนี่ยนะ เล็กซ์ก็ได้บอก ต้องขอโทษจริงๆนะ ผมขอฝากที่เหลือด้วยล่ะ ทางเล็กซ์ได้เดินมาหาเล แล้วก็ได้บอกกับเล เด็กสาวขุนนางชั้นสูง คาริส คิฟแลนด์ และเหล่านักเรียนขุนนางแปดคนได้หายตัวไป เลได้บอกกับเล็กซ์ งั้นเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างครับ เพราะรู้สึกว่ามีจิตสังหารอ่อนๆอยู่มาจากข้างล่างน่ะ เล็กซ์ก็ได้พูด เข้าใจแล้วไอ้น้อง งั้นฉันจะไปสมทบกับพวกคุณลิเดียแล้วกัน อาจารย์แครอลมาในชุดรัดติ้วเหมือนเดิม ได้บอกกับรุ่นพี่เซล่า ขอโทษทีนะที่ให้รอนานน่ะ ทางรุ่นพี่เซล่าก็ได้ถามกับอาจารย์แครอล อาจารย์หายไปไหนมาน่ะ อาจารย์แครอลก็ได้บอกกับรุ่นพี่เซล่า หนีไปเดทมาน่ะ โทษทีนะ ทางรุ่นพี่เซล่าก็ได้ประกาศขึ้น จากนี้ไปเราจะขอเริ่มการแข่งขันหน้าใหม่รอบชิงชนะเลิศเลย ในสนามประลอง อาเลียนและก็เอมิเลียได้มายืนประจำที่เพื่อรอการแข่งขันนะครับ ทางอาเลียนก็ได้พูดกับเอมิเลีย เอมิเลียในที่สุดก็ได้สู้กันสักทีนะ เอาล่ะ งั้นมาตัดสินให้รู้ดำรู้แดงไปเลยดีกว่า ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกนี้ ทางรุ่นพี่เซล่าได้เป็นคนบรรยายการแข่งขันครั้งนี้ แม่เจ้า ผู้เข้าแข่งขันออร์แกนได้โยนดาบทิ้งไปแล้ว ทางอาเลียนได้ร่ายเวทมนต์ อสูรจุติ เหมือนเป็นเวทมนต์ที่เสริมพลังกายให้กับอาเลียนนะครับ งั้นฉันขอสู้แบบจัดเต็มตั้งแต่เริ่มเลยนะ ดาบที่ทางอาเลียนได้โยนขึ้นฟ้าก็ร่วงลงมา ทางอาเลียนก็ได้ใช้มือเปล่า ต่อยดาบเข้าไปหาเอมิเลียนะครับ ทางเอมิเลียได้หลบดาบได้ แต่ว่าไม่รู้ตัวเลยว่าทางอาเลียนได้พุ่งมาอยู่ข้างหลังแล้ว แล้วก็ได้ต่อยไปที่ช่วงกลางลำตัวของเอมิเลีย ทำให้เอมิเลียเนี่ยล้มลงไปนอนกับพื้น ทางเอลิซาได้เห็นการต่อสู้ท่านั้นก็ได้พูดขึ้น ท่าแบบนี้มันเหมือนตอนที่ใช้โค่นอัลเบิร์ตเลย ทางรุ่นพี่เอลิซาก็ได้บรรยายต่อ ดูแล้วช่างเป็น speed ที่ร้ายกาจมาก เวทมนต์ที่ใช้นั่นคืออะไรกันแน่เนี่ย อาจารย์แครอลก็ได้พูดอธิบาย นั่นน่ะเป็นเวทมนต์เฉพาะตัวของอาเลียนจัง ที่เรียกว่า Origin ไงล่ะ เวทมนต์นี้เน้นเสริมทักษะกายภาพขนาดนั้น อาจจะนับว่าสุดยอดของเธอเลยก็ว่าได้ อาเลียนได้บอกกับเอมิเลีย เนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ พอพูดเสร็จก็พุ่งเข้าไปโจมตีเอมิเลียต่อ ทางเอมิเลียก็ใช้ดาบป้องกันการโจมตีครั้งนี้ได้ แต่ว่าเล่นเอาซะกระเด็นเกือบตกเวทีเลย พอทางอเมเลียตั้งหลักได้จู่ๆดวงตาของอเมเลียก็เป็นสีแดงฉาน แล้วก็เหมือนจะมีกองไฟเข้าจู่โจมอาเลียนนะครับ ฝ่ายอาเลียนเห็นอย่างนั้นถึงกับตะลึง ฝ่ายอเมเลียก็ได้บอกกับอาเลียน ฉันน่ะไม่มีทางแพ้เธอเด็ดขาด ภาพได้ตัดมาที่ฝั่งเล เลได้ลงมาถึงชั้นล่าง แล้วก็ได้เจอกับเด็กแปดคนที่ถูกลักพาตัวไป เด็กแปดคนนั้นนอนหมดสติบนพื้นอยู่ ทางเลก็ได้เข้าไปประคองคาริส เกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะคาริส บาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า คาริสที่เพิ่งรู้สึกตัวก็ได้ถามกับเล ทำไมฉันถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ จู่ๆผนังถ้ำก็ได้เปลี่ยนไป เลก็ได้บอกกับคาริส แวกแทรกซึมวงกว้างงั้นเหรอ คงวางกับดักกันไว้สินะ บริเวณนี้ถูกกีดกันจากโลกภายนอกแล้ว จู่ๆก็มีพวกกริมริปเปอร์ปรากฏตัวอยู่ข้างหลังของเล เลก็ได้บอกกับคาริส ฉันขอโทษนะ พูดเสร็จก็ได้แบกคาริสขึ้นบ่าแล้วก็วิ่งไปนะครับ เลก็ได้ร่ายเวทมนต์ Chronoslock Release หรือปลดปล่อยกาลเวลาที่ถูกจองจำ ร่างของเลก็ได้กลายเป็นเทพดาบเหมันนะครับ เลก็ได้ร่ายเวทมนต์เรียกดาบเหมันออกมา เพื่อป้องกันการโจมตีนะครับ ทางคาริสก็ได้แหกปากโวยวาย เลก็ได้บอกคาริส ร้องขนาดนี้เดี๋ยวก็เผลอกัดลิ้นตัวเองซะหรอก กริมริปเปอร์ก็ได้ดีดนิ้ว ทำให้สภาพห้องเปลี่ยนเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ทั้งคู่ก็งง นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เลได้บอกคาริสไม่ต้องห่วงนะ แล้วเลก็ได้ร่ายเวทมนต์เหมือนเป็นการเปิดแผนที่นะครับ ทำให้ระบุตัวกริมริปเปอร์ได้ว่าอยู่จุดไหนกันบ้าง พลังที่เลใช้ก็มีผลกระทบกับสนามแข่งขันข้างบนนะครับ พลังของอเมเลียแล้วก็พลังของอาเลียนจู่ๆก็ได้หายไปครับ แล้วก็ไมค์ที่พี่เซล่าได้พูดอยู่ก็ดับลงไปดื้อๆเลย เหมือนอาจารย์แคร์เราจะรู้นะครับว่านี่เป็นพลังของเล ภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดไปที่ชั้นล่างการต่อสู้ของเลนะครับ พวกกริมริปเปอร์เหมือนจะหนี เลก็ได้บอกไม่ยอมให้หนีไปหรอก เลก็ได้ร่ายเวทมนต์ต่อไป Diamond Dust พวกกริมริปเปอร์ที่กำลังหนีกันอยู่ ก็ได้โดนพลังของเลแช่แข็งไว้ หัวหน้าชมรมฮันเตอร์รุ่นพี่เล็กซ์ก็ได้เข้ามาหากับเล เลนายจัดการเสร็จแล้วเหรอเนี่ย เลก็ได้บอกใช่ครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ฆ่าพวกมันครับ เล็กซ์ก็ได้พูดกับเล ก็คงแบบนี้แหละนะ ที่เหลือปล่อยให้พวกเราจัดการเถอะ มีคนที่กำลังรอนายอยู่ไม่ใช่เหรอ เลก็ได้พูดกับรุ่นพี่เล็กซ์ ใช่แล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ พูดเสร็จเลก็ได้วิ่งไปพร้อมกับแบกร่างของคาริสไปด้วย หลังจากที่การต่อสู้ชั้นล่างของเลเสร็จ การแข่งขันด้านบนก็กลับเข้าสู่สภาพปกติอีกครั้งหนึ่ง รุ่นพี่เซราก็ได้บรรยายต่อ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคน ออร์แกนและก็โรส ยังคงจู่โจมแล้วก็ตั้งรับกันไปมาอย่างต่อเนื่อง แบบนี้ไม่มีใครยอมใครเลย ทางอาเลียนได้เหนื่อยหอบแล้วก็ได้พูดกับเอมิเลีย งั้นฉันของงัดไม้เด็ดออกมาใช้เลยแล้วกันนะ พูดเสร็จก็ได้ร่ายเวทมนต์อสูรจุติอสนีบาต รุ่นพี่เสลาได้บรรยายต่อ คุณพระผู้เข้าแข่งขันออร์แกรนเปล่งประกายในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย หรือว่านี่คือ origin ที่แท้จริงของอาเลียนจังสินะ เอมิเลียเห็นก็ตกใจ โกหกหน้า นี่พัฒนาไปอีกขั้นแล้วเหรอเนี่ย อาเลียนก็ได้บอกกับเอมิเลีย เอาละงั้นฉันจะลุยต่อแล้วนะ ระเบิดของเธอน่ะ ถ้าปล่อยไม่โดนตัวฉันก็เปล่าประโยชน์นะ อาเลียนเคลื่อนที่ด้วยความไวหลบระเบิดของอเมเลียได้หมดเลย อาเลียนก็ได้เข้าไปโจมตีข้างหลังของอเมเลียเหมือนเดิม แล้วก็ได้ผลักอเมเลีย ล้มลงไปกระแทกพื้นอีกครั้งหนึ่ง แต่เหมือนครั้งนี้จะหนักหน่วงนะครับ อเมเลียถึงกับลุกขึ้นไม่รอดเลย อาเลียนก็ได้เดินเข้ามาพูดกับอเมเลีย มันจบแล้วล่ะ อเมเลีย อเมเลียก็ได้บอก จริงสิ ฉันกำลังจะแพ้แล้ว ไม่อยากจะแพ้เลยแฮะ แต่ว่านะ ร่างกายไม่ขยับเลย ในที่สุดเลก็ได้ขึ้นมาถึงชั้นบนที่อเมเลียแข่งขันนะครับ เลก็ได้ตะโกนใส่อเมเลีย ลุกขึ้นซะ แค่คำพูดของเลคำเดียวก็สามารถทำให้อเมเลีย level up ได้อีกขั้นหนึ่ง เอมิเลียก็ได้บอกกับอาเลียน ต่อไปเธอเข้าถึงตัวฉันไม่ได้แล้ว อเมเลียก็ได้ร่ายเวทมนต์ต่อไป Butterfly Effect ภายใต้โคลอเซียมที่มีผีเสื้อสีแดงเรืองระบำ และสายฟ้าสีน้ำเงินพวยพุ่ง หัวใจของทั้งสองที่สวนทางกันในวันนั้นทำได้แค่คุยแลกเปลี่ยนกำปั้นเพียงอย่างเดียว ตอนต่อไปเด็กหนุ่มจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกปลดปล่อยคำสาป
ถ้าหากมีคำพูดไหนหรือผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ ณ ตรงนี้ด้วยนะครับ